กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงคุณอัจฉริยะกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เมื่อวันก่อนนะครับเดินหน้าฟ้องลุงพลพระอาจารย์พลนะครับแล้วล่าสุดนะครับคุณอัจฉริยะก็ได้โพสต์ Facebook เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับว่า ผมขอให้สัญญาเดือนกุมภาจะคืนความสงบสุขให้ชาวบ้านกกอกกลับมาใช้วิถีชีวิตดังเดิมจบเสียที พร้อมแคปชั่นรูปภาพนะครับคดีน้องชมพู่ใกล้ถึงจุดจบคนร้ายคืนความเป็นธรรมน้องชมพู่ และคุณอัจฉริยะนะครับก็ได้บอกอีกนะครับว่าจะเดินหน้าฟ้องน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร โดยได้ลงในเพจ Facebook เช่นเดียวกันนะครับว่า พรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงจัดให้น้องจักรี และคนแชร์ข้อความหมิ่นประมาทชมรมที่สภ.พระประแดง จากมุกดาหารมาสมุทรปราการไปกลับหลายครั้งคงเหนื่อยน่าดู เคยยกมือไหว้ขอโทษที่โรงพักกกตูมเพื่อไม่ให้เอาเรื่อง แต่ชมรมนี้ไม่มีปาณีจัดเต็มนะจักรี แบ่งปันและผองเพื่อนพร้อมแคปชั่นรูปภาพนะครับ เมื่ออยากลบก็จะลบถึงเวลาที่จะต้องลบแล้วสำหรับอัจฉริยะจะไม่ยอมให้รังแกผมฝ่ายเดียว และที่สำคัญที่สุดนะครับของวันนี้ก็คือคุณอัจฉริยะนะครับเปิดเผยคลิปที่มีคนร่วมกันบุกรุกป่าสงวนนะครับ ส่งให้กับทางตำรวจอีก โดยโพสต์ข้อความในเพจชมรมนะครับว่าบุคคลที่ร่วมตัดต้นไม้ตามคลิปนี้ ชมรมจัดให้ทุกคนร่วมกันบุกรุกป่าสงวนจะส่งหลักฐานให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอาญาทุกคน โอ้อันนี้ลุงภูก็หมดคำบรรยายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะดูคลิป ก็ไปหาดูได้ที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วกันนะครับ งานนี้ก็งานเข้าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้ในแง่ของกฎหมายก็ไม่รู้ว่าแบบนี้คือเข้าข่ายหรือเปล่านะครับ ปวดหัวแทนลุงพลเลย และก็ไม่รู้ว่าทนายรัชพลนะครับที่ดูแลเรื่องนี้ให้กับลุงพลทราบหรือยังนะครับก็คงจะต้องไปปรึกษากันทางด้านกฎหมายอีกทีนึง และส่วนคุณอัดนะครับแกก็ฟ้องบุคคลที่อยู่ในคลิปใครบ้างก็ไม่มั่นใจนะครับก็ต้องรอเอกสารจากทางราชการอีกทีนึง ก็ขอให้สู้ๆกันไปนะครับกับลุงพลด้วย และเป็นกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ